ใครที่กำลังมองหาแอปที่ช่วยให้เรา Productive มากขึ้น ทำงานได้ง่ายมากขึ้น วันนี้ค่ะจ๋ามีแนะนำมาให้ทุกคนทั้งหมด 3 แอปด้วยกัน จะเป็นแอปอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ มาที่แอปพลิเคชันแรกกันเลยค่ะ แอปพลิเคชันแรกของเราก็คือ Notion นั่นเอง ซึ่งแอป Notion ก็คือแอปที่ช่วยจดโน้ต วางแผนงาน วางตารางงานต่างๆ และเรียกได้ว่าเป็น Workspace แบบ all in one เลยนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้ง Task Database และก็ Doc นั่นเองค่ะ และแพลตฟอร์มนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้บนทั้งสมาร์ทโฟน และก็คอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ มาเริ่มที่ฟังก์ชันแรกกันเลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราเปิด Notion ขึ้นมานะคะ เขาก็จะมีฟังก์ชันหรือว่า template ให้อยู่แล้ว ซึ่งฟังก์ชันหรือ template หลักๆ ที่เขาให้นะคะ ก็คือ Quick Note นั่นเองค่ะ ซึ่งตัว Quick Note ก็จะมีเหมือนเป็น Overview ต่างๆ ให้เราเข้าไปจดได้ง่ายมากขึ้นค่ะ อย่างอันแรกนะคะก็จะเป็น Make a to do list นั่นเองค่ะ สามารถ add สิ่งที่เราจะทำในแต่ละวันได้นะคะ ซึ่งวิธีการ add ก็ไม่ยากเลยค่ะ กดบวกลงไปนะคะ แล้วก็กดคำว่า to do list นั่นเองค่ะ ก็จะขึ้นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเหรียญให้เราติ๊กถูกแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็พิมพ์สิ่งที่เรากำลังจะทำได้เลยค่ะ เมื่อจ๋าทำโปรเจกต์เสร็จจ๋าก็จะติ๊กถูกลงไปค่ะ คำว่าทำโปรเจกต์เนี่ยก็จะขีดฆ่าไปด้วยนะคะ และต่อไปค่ะ ตัว Notion เองนะคะ เราสามารถ add ไฟล์ลงไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น text ปกติหรือว่าไฟล์เสียงด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ตัวฟังก์ชัน Quick Note เนี่ยก็จะมีให้ใส่ text ลงไปได้เลย เราสามารถพิมพ์ text ลงไปได้เลย ง่ายๆมากเลยค่ะ ช่วงเปิดเทอมเนาะหลายๆคนก็อาจจะเริ่มมีงานเข้ามาบ้างแล้วนะคะ วิธีการจัดสรรงานให้เป็นระบบระเบียบนะคะ ก็คือการทำ task list นั่นเองค่ะ ตัว task list นี้นะคะ ก็จะมี status ให้เราเลือกนะคะ ถ้างานไหนที่เพิ่งมานะคะ เราก็จะ add status ตรง to do เลยค่ะ ว่าสิ่งที่ต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเรากำลังจะทำงานนี้และเราก็จะย้าย status ของงานภาษาอังกฤษลงไปใน status doing นั่นเองค่ะ และเมื่องานภาษาอังกฤษเสร็จแล้ว เราก็จะย้าย status ตรงนี้นะคะ ลงไปใน status คำว่า done นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคน นี่เลยค่ะก็เป็นการสร้าง task list แบบง่ายๆ และที่สำคัญค่ะตัว task list ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราทำงานเป็นทีม เราก็สามารถ invite ให้ทุกคนนะคะมา add status ตรงนี้ได้นะคะ ต่อไปค่ะคือฟังก์ชัน journal นั่นเองค่ะ ก็เป็นฟังก์ชันที่เวลาเราไปไหนเราอยากเขียนอะไรนะคะเราก็สามารถ add ได้ตรง new นั่นเองค่ะ แล้วก็จะให้ใส่ untitled ก็ใส่ title ลงไปนะคะ เช่นเราจะไปเที่ยวที่ไหนมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่ต้องพกสมุดไปแล้วนะคะทุกคน และต่อมาค่ะเป็น listing list นะคะ ก็ฟังก์ชันนี้นะคะ คล้ายๆกับ Diary ของเราอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะ เวลาเราได้ไปอ่านอะไรมา เราก็อยากจะสรุปเก็บไว้ เราสามารถสรุปได้ลง Notion นี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตัว reading list นะคะ เราก็จะมี add name ชื่อหนังสือ ชื่อ podcast ของนั้นได้ แล้วเราก็สามารถให้กดนะคะว่าเป็น type อะไร เป็น type podcast เราก็สามารถใส่รายละเอียดได้เยอะมากๆเลย เราจะแนบลิงก์ไปด้วยก็ได้นะคะ และต่อมาค่ะ เป็นฟังก์ชัน calendar นั่นเองค่ะ เราสามารถที่จะ add งานที่เราต้องทำลงไปใน calendar ได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่กด add item นะคะ แล้วก็สร้าง title ขึ้นมาค่ะ และเราก็สามารถ set date ได้นะคะ ว่าจะเป็นช่วงวันไหน ก็กดไปเลยนะคะ มันก็จะขึ้นในวันที่ตรงนั้นให้นะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นฟังก์ชัน task นั่นเองค่ะ เราสร้าง goal เอาไว้ คล้ายๆกับ to do list นะคะ ก็จะมี add task name assign โดยใคร assign ใครบ้าง อันนี้ก็ใช้เป็นงานกลุ่มก็ได้เนาะเราก็จะ assign เพื่อนๆไปทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถดู overview ของงานได้ว่าควรเสร็จวันที่เท่าไหร่ค่ะ และใครทำอะไรบ้างนั่นเองค่ะ นอกจากที่จ๋าพูดไปแล้วเนี่ย ก็ยังมี template ของ course schedule grade calculator นะคะ หรือว่า habit tracker นะคะ ลองไปเลือกใช้ได้นะคะจ๋าคิดว่าเป็นประโยชน์กับเรามากเลยทีเดียวค่ะ มาที่แอปถัดไปกันเลยดีกว่านะคะทุกคน แอปนี้ค่ะชื่อว่าแอป Structure นั่นเองค่ะ แอปนี้นะคะก็เป็นแอปที่ใช้ทำ To Do list โดยเฉพาะเลยค่ะ ใช้ได้บนแท็บเล็ต สมาร์ทโฟน แล้วก็คอมพิวเตอร์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งพอเปิดเข้ามาภายในตัวแอป เราก็จะเห็นตัวคล้ายๆกับ Calendar เนาะ ในแต่ละวันนะคะ เขาก็จะมี template ให้อยู่แล้วนะคะ template ตรงนี้นะคะ ก็จะมี wake up กับ sleep นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเราสามารถแก้เป็นเวลาที่เราตื่นนอนหรือว่าหลับได้ หลังจากนั้นค่ะ เราก็สามารถ add task ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างนั่นเองค่ะ เรามาลอง add กันเลยดีกว่าจ๋าก็จะกดตรงปุ่ม add task ลงไปเลยนะคะ ซึ่งตรง add task นะคะ มันก็จะมีคำที่ suggest ให้เราด้วยนะคะ เช่น watch a movie นะคะ ต่างๆ อ่ะ สมมุติจ๋าจะดูหนัง เราสามารถตั้งเวลาเองได้ด้วยนะคะ และทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าเราดูหนังกี่ชั่วโมง ซึ่งถ้าเราอยากได้เวลาที่ยาวนานกว่านั้น เราสามารถกดคำว่า more ได้ด้วย นี่ และทีนี้เราก็เลือกสีธีมของเราได้ค่ะ ว่าเราอยากได้ให้เป็นสีธีมไหนนะคะ ก็กดลงไปได้เลย สีหลักที่เขามีให้คือสีชมพูฟ้าเขียวขาว แต่เราก็สามารถ create สีได้ตามใจชอบของเราเหมือนกันนะคะ แล้วก็เซตได้ค่ะว่าจะทำบ่อยแค่ไหนนะคะอ่ะทีนี้เราก็ create ลงไปค่ะ เมื่อกี้เราใช้คำที่ suggest ไปเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวจ๋าจะใช้คำที่พิมพ์ไปเองบ้าง ทุกคนสังเกตอะไรไหมคะว่าตอนที่เราพิมพ์เนี่ยอีโมจิข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปตามคำที่เราพิมพ์ นี่ก็คือไฮไลท์อย่างหนึ่งนะคะที่ตัว App Structure เนี่ยมีให้เรานะคะแล้วก็กด continue เลยค่ะ ทีนี้เราก็ add task ได้เลยเวลาเหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ task ของจ๋าก็ขึ้น party เรียบร้อยแล้วนะคะ และหลังจากที่เราทำ list นั้นๆเสร็จนะคะ เราก็จะกดตรงปุ่มกลมๆตรงนี้นะคะ พอเรากดลงไปแล้วนะคะ มันก็จะขีดค่าให้เรานะคะ หมายความว่าเราทำ task นี้เสร็จแล้วนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือการทำงานของแอปนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากได้แอปที่ทำ To-do list ง่ายๆนะคะ ก็อย่าลืมแอป Structure ได้เลยค่ะ มาถึงแอปสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือแอปที่ 3 ของเราแล้วเนาะแอปนี้ชื่อว่าแอป Schedule นั่นเองค่ะ แอปนี้นะคะก็ใช้จัดตารางเรียนตารางการทำงานของเรานะคะ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งแอปนี้นะคะก็สามารถใช้ได้บนแท็บเล็ตทั่วไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะใช้ในสมาร์ทโฟนก็ได้ด้วยค่ะ และการใช้งานของแอปนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เมื่อเปิดแอปเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นปฏิทินเหมือนกันนะคะ เราก็สามารถดูปฏิทินแบบ overall ได้ทางด้านขวามือนะคะ เป็นปฏิทินโดยรวมนะคะ เราก็สามารถ add event ได้ด้วยนะคะ เราก็จะกดตรงเครื่องหมายบวก ก็จะขึ้น event ให้เราเลือกนะคะ เราสามารถ add event ลงไปได้ด้วยนะคะ โดยการกดเครื่องหมายบวก แล้วเราก็ add title ลงไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะจ๋าก็ได้ add ชื่อวิชาลงไปแล้วนะคะ เราก็กดโอเคลงไปเลย ตัวชื่อวิชานะคะก็จะไปขึ้นตรงแถบด้านล่างนะคะ แล้วก็กดตรงชื่อวิชานั้นนะคะ เพื่อทำการตั้งค่าต่อไปค่ะ ซึ่งในการตั้งค่านะคะ เราก็สามารถ add class ได้ค่ะว่าเป็นคลาสที่เท่าไหร่ ตึกไหน อาจารย์ชื่ออะไรนะคะ จะเป็นลิงก์ก็ได้ในช่วงที่เราเรียนออนไลน์เนาะ แล้วก็เลือกวันค่ะ อย่างวิชานี้จะเรียนวันศุกร์นะคะ เราก็จะไปเซตเวลาค่ะ และทีนี้เราก็สามารถ set color ได้ตามใจชอบเลยนะคะอ่ะจะเลือกสีนี้โอเคแล้ว กด add ลงไปได้เลยค่ะ พอเรา add ลงไปแล้วนะคะ มันก็จะไปขึ้นอยู่ตรงตารางปฏิทินหน้าแอปของเรานะคะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถนำตัวตารางเรียนที่เราได้set up ไว้แล้วนะคะ ลงไปในหน้า Home Screen นะคะของสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตได้ค่ะ เราก็จะกดค้างไว้นะคะ แล้วก็กด Edit Home Screen ค่ะ กดเครื่องหมายบวกนะคะ เราก็จะเลือกตัวแอป Schedule ของเราค่ะ พอเราเลือกเสร็จนะคะ มันก็จะมีตัวให้เลือกนะคะ ว่าเราอยากได้ตารางเรียนเนี่ยในรูปแบบไหนนะคะ Add widget ลงไปค่ะ ซึ่งข้อดีของการทำ To-do list นะคะ ก็ช่วยให้การทำงานของเรานะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รู้ว่าอะไรควรทำก่อน ควรทำหลัง และนอกจากนี้ค่ะ ก็ช่วยให้เราไม่ลืมสิ่งที่เราต้องทำด้วยค่ะ